เชฟนะครับ ปี 49 common rail นะครับผม สีสันรอบคันก็ยังดูดีอยู่นะครับ ก็ประมาณสัก 80%มีร่องรอยบ้างนะครับ มีแม็กไลเนอร์นะครับ ขอบ 16 ล้อนะครับ ยางดีนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ รถได้บางนะครับ นะครับ ยังบางอยู่นะครับ เบาะตรงนี้เป็นชุดหุ้มนะครับเบาะแคปมีนะครับเบาะแคปมีนี่เป็นชุดหุ้มเบาะเดิมไม่ขาดนะครับ แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ สังเกตจากใบเตยสั่นลมนะครับ ลมแรงนะครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ รถหน้าตาดีนะครับ แผ่นเพจนะครับ หน้าตาคานสวยนะครับผม เครื่องดี มีหม้อลมเสริมนะครับหนึ่งอัน หม้อต้มน้ำมันแล้วก็นี่ครับ เครื่องก็มีไอบางๆนะครับโดยรวมยังนุ่มๆแน่นๆนะครับนะครับเชฟนะครับ อะไรตัวเดียวกับ D-Max นะครับตัวนี้นะครับ